สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ หกร้อยแปดสิบห้า แสงความหวัง จางลั่วเฉินมองไปที่ใกล้เทียนเจียวแล้วกล่าวอย่างแปลกใจว่า จากที่ข้ารู้มานับตั้งแต่โบราณตึกกระบี่ตั้งอยู่ที่ศูนย์กลางของสายไทจีมาตลอดและทำไมถึงได้ย้ายมาที่พรรคหลิงอี้ได้ล่ะ สายไทจีคือหนึ่งในสามสายและศูนย์กลางที่ว่าก็ตั้งอยู่ทวีปเทียนไถของเขตกลาง ตึกกระบี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่เจดีย์ธรรมดาภายในเต็มไปด้วยความรู้ถ่ายทอดการฝึกฝนกระบี่ของสายไทจีหลายยุคหลายสมัย และยังมีคัมภีร์เพลงกระบี่ที่สมบูรณ์ของทั้งแผ่นดินเอาไว้ไม่รู้ว่ามีทั้งหมดกี่หมื่นเล่ม สามารถกล่าวได้ว่าความหมายของตึกกระบี่ก็คือตัวแทนวิชากระบี่ที่ถ่ายทอดมาของสายไทจี และวิชาถ่ายทอดของสายไทจีก็คืออันดับหนึ่งของโลกคุนหลุน จางลั่วเฉินนึกเหตุผลไม่ออกจริงๆว่าศูนย์กลางของสายไทจีทำไมถึงได้ยอมให้ตึกกระบี่ออกมาได้อย่างนี้ ใกล้เทียนเจียวกล่าว เพราะว่ามีคนต้องการสนับสนุนพรรคเหลียงอี้และทำให้สายไทจีอ่อนแอลง ใกล้เทียนเจียวพูดแค่ประโยคเดียวจางลั่วเฉินก็เข้าใจทันที คนที่สามารถจัดการพรรคเหลียงอี้และสายไทจีได้ทั้งโลกคุนหลุนมีแค่คนเดียวนั่นก็คือจักรพรรดิหญิงคนนั้นของประเทศกลางประเทศแรก ลองคิดดูแล้วหากว่าสายไทจีร่วมมือกับสามพรรคสาขาใหญ่อย่างพรรคเหลียงอีพรรคซื่อเซี่ยงพรรคแปดเอกแล้วกำลังนั้นจะมหาศาลขนาดไหนฉือเหยาจะยอมให้มีกลุ่มกำลังที่ใหญ่ขนาดนี้อยู่เหรอ แปดร้อยปีก่อนสายไทจีคือกลุ่มอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดของโลกคุนหลุนมีอิทธิพลและความสามารถมาก กำลังยังแข็งแกร่งยิ่งกว่าประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงและประเทศศูนย์กลางชิงฉือซะอีก ห้าร้อยปีก่อนกองกำลังของราชสำนักบุกทำลายศูนย์กลางสายไทจีทำให้สายไทจีที่รุ่งเรืองอยู่ตอนนั้นเสียหายอย่างหนักไม่รู้ว่ามีเซียนตั้งเท่าไหร่ที่ต้องตายไปในการต่อสู้ในครั้งนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้น สายไทจีก็ยังอาศัยวิชาสืบทอดและขุมทรัพย์ที่หนาแน่นพัฒนาจนแข็งแกร่งขึ้นมาใหม่ในเวลาสั้นๆแค่สิบปี พออย่างนี้พอฉือเหยาขึ้นครองราชย์แล้วจึงไปสนับสนุนสายหลูเพื่อให้มาดุลอำนาจกับสายไทจี จากนั้นนางก็ใช้วิธีการต่างๆสนับสนุนพรรคสาขาใหญ่ของสายไทจีสามพรรคอย่างพรรคเหลียงอี้พรรคซื่อเซียงและพรรคแปดเอกทำให้สาขาทั้งสามของศูนย์กลางเกิดความขัดแย้งกัน เมื่อมีราชสำนักผลักดัน สาขาทั้งสามและศูนย์กลางสายไทจีก็แยกจากกันโดยสิ้นเชิงและไม่มีสายไทจีที่เจริญรุ่งเรืองอย่างวันก่อนอีก อย่างน้อยตอนนี้จักรพรรดิหญิงจือเหยาถึงจะเป็นประมุขของโลกคุนหลุนต่อให้เป็นประมุขของสายไทจีก็ยังต้องฟังคำสั่งจากนางไม่กล้าเป็นปรปักษ์ ไม่พูดไม่ได้ว่าวิธีการของจักรพรรดิหญิงจือเหยานั้นแข็งมากแค่เวลาไม่กี่ร้อยปีก็ทำให้กลุ่มอำนาจที่เก่าแก่ที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกคุนหลุนต้องยอมศิลาโลดได้ ยอดเขาของเขาลูกที่สามมีการสร้างค่ายกลเอาไว้ซึ่งทำให้สามารถต้านพลังของเขาลูกที่สามได้ ใกล้เทียนเจียวมีฐานะพิเศษนางยืนอยู่ด้านนอกค่ายกลกับจางลั่วเฉินจากนั้นบนพื้นก็ปรากฏแสงสว่างบางๆขึ้นมาชั้นหนึ่งกลายเป็นบานประตู จางลั่วเฉินและใกล้เทียนเจียวเดินเข้าไปในประตู เข้าไปในเขตที่ค่ายกลครอบคลุมเอาไว้ มายังริมขอบลานศิลาขาวกว้างใหญ่ ลานศิลาขาวใหญ่มาก กว้างถึง สามพัน เมตร และยังสามารถรับรองคนได้หลายหมื่นคนโดยไม่เบียดเสียดกัน บนพื้นปูด้วยหินใหญ่หนาหนึ่งชือหลายชิ้น สามารถมองเห็นลายค่ายกลบนพื้นหินได้ จางลั่วเฉินใช้กำลังทั้งร่างเหยียบไปที่พื้น กำลังของเท้ากลับถูกค่ายกลสลายไปหมด พลังเขากลายเป็นคลื่นพลังและส่งลงไปที่พื้นหายลับไป ใกล้เทียนเจียวมองไปที่จางลั่วเฉินและยิ้มพลางกล่าวว่า จักรพรรดิหญิงชื่อเหยามีคำสั่ง ศูนย์กลางสายไทจีพรรคเหล่งอี้พรรคซื่อเซี่ยงพรรคแปดเอก ใครก็ตามที่สามารถชิงที่หนึ่งในงานประลองกระบี่ได้ ก็จะได้ตึกกระบี่ไปครอบครองหนึ่งร้อยปี จางลั่วเฉินสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างคิดไม่ถึงว่าชูเหยาจะเล่นวิธีการที่ชั่วร้ายขนาดนี้ได้แล้วกล่าวว่า ได้ยินว่าในตึกกระบี่มีที่เก็บคัมภีร์เพลงกระบี่ของทั้งแผ่นดินเอาไว้ ใครได้ตึกกระบี่ไปก็พอที่จะทำให้ความสามารถของกลุ่มอำนาจนั้นไปถึงระดับสูงได้อย่างน่าตกใจในหนึ่งร้อยปี แต่ว่าอยากจะได้ตึกกระบี่เกรงว่าศูนย์กลางและพรรคใหญ่ทั้งสามก็คงเลี่ยงที่จะสู้กันไม่ได้ ใกล้เทียนเจียวกล่าว หลายร้อยปีที่ผ่านมาได้มีการจัดงานประชุมวิจารณ์กระบี่มาแล้วสี่ครั้งที่นี่พรรคเหล่งอี้มีอัจฉริยะด้านกระบี่ถือกำเนิดขึ้นทำให้ศูนย์กลางพรรคซื่อเซี่ยงและพรรคแปดเอกถูกเอาชนะไปครั้งแล้วครั้งเล่า ตึกกระบี่จึงยังคงอยู่ที่พรรคเราและไม่ได้ถูกย้ายไปไหน และพอพวกเรามีตึกกระบี่อยู่ทำให้หลายร้อยปีนี้มีความสามารถพัฒนาไปมาก ความสามารถของพวกเราในตอนนี้สามารถเทียบกับศูนย์กลางได้แล้ว แต่ว่างานประชุมกระบี่รอบนี้กลับมีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม จางลั่วเฉินรีบถาม เกิดอะไรขึ้นล่ะ ใกล้เทียนเจียวกล่าว จากข่าวสารที่พรรคเหลียงอี้ไปสืบมาได้ ศูนย์กลางสายไทจีพรรคซื่อเซี่ยงและพรรคแปดเอก มีอัจฉริยะด้านกระบี่ถือกำเนิดขึ้น พวกเขาไม่เพียงแต่จะฝึกฝนกระบี่ที่หนึ่งไปถึงขั้นที่สิบระดับสูงสุดได้เท่านั้น พวกเขายังฝึกฝนกระบี่ที่สองไปได้ถึงระดับหนึ่งอีกด้วย นอกจากศูนย์กลางสายไทจีและพรรคสาขาทั้งสามแล้ว ยังมีพรรคและกลุ่มอำนาจอื่นอีกที่มีกระบี่เยี่ยมยุทธถือกำเนิดขึ้น และมีชื่อเสียงไปทั้งแผ่นดิน อย่างเช่นเสวี่ยอู่เย่นายน้อยของเมืองว่านเซียง สุยหันของสายหรูพรรคฉิน งานประชุมกระบี่รอบที่แล้ว แทบจะไม่มีเรื่องอย่างนี้เลย เจ้าน่าจะรู้ว่าในขั้นมังกรมัจฉาผู้ฝึกฝนยังคงเข้าใจเรื่องราวฟ้าดินน้อยมาก อยากจะฝึกฝนกระบี่ที่หนึ่งไปถึงขั้นที่สิบระดับสูงสุดให้ได้นั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ในช่วงหลายสิบปีมานี้กลับมีอัจฉริยะมากมายถือกำเนิดขึ้น และมีอัจฉริยะด้านกระบี่มากมาย จางลั่วเฉินยิ้มแล้วกล่าวว่า ห้าร้อยปีที่ผ่านมา ความสำเร็จของพรรคเหลียงอี้ในด้านกระบี่เองก็โด่งดังไปทั่ว ทั้งโลกคุนหลุนไม่มีกลุ่มอำนาจไหนกล้ามาท้าทาย ข้าเชื่อว่าพรรคเหลียงอี้เองก็ต้องมีการเตรียมพร้อมไว้แล้ว ใกล้เทียนเจียวส่ายหัวแล้วกล่าวว่า เดิมพรรคเหลียงอี้เองก็เตรียมอัจฉริยะด้านกระบี่ไว้สามคนเพื่อเอาไว้รับมืองานประชุมกระบี่แต่ว่าสามคนนั้นตอนนี้เกรงว่าคงไม่สามารถรับภาระอันหนักหน่วงอย่างการเอาชนะและคุ้มครองตึกกระบี่ได้แล้ว ทำไมเหรอ จางลั่วเฉินกล่าว คนแรกเขาทรยศพรรคเหลียงอี้พูดชัดคือเขาไม่ใช่คนของพรรคเหลียงอี้แต่เป็นสายลับที่พรรคซื่อเซี่ยงส่งมาเพื่อให้ได้รับความไว้วางใจจากพรรคเหลียงอี้แล้วใช้ทรัพยากรของตึกกระบี่ อายุแค่สามสิบหกปีก็สามารถฝึกฝนกระบี่ที่หนึ่งไปถึงขั้นที่สิบระดับสูงสุดได้แล้ว สีหน้าของใกล้ทินเจียวเต็มไปด้วยประกายฆ่าฟันและโทสะพลางกล่าวว่า ตอนที่พรรคเหลียงอี้รู้ตัวเขาก็หนีไปที่พรรคซื่อเซี่ยงแล้ว ได้ยินว่าคนคนนี้ฝึกฝนกระบี่ที่สองไปถึงอันดับหนึ่งแล้ว จางลั่วเฉินกล่าว พรรคซื่อเซี่ยงเจ้าเล่ห์มากใช้ทรัพยากรตึกกระบี่ฝึกฝนศิษย์และยังให้เขามาชิงตึกกระบี่ไปจากพรรคเหลียงอี้อีกเลย หากให้ข้าได้เจอเขาอีกครั้งข้าจะต้องฆ่าเขาด้วยมือข้าเอง ใกล้เทียนเจียวขึ้นออกมาเสียงเย็น จางลั่วเฉินกล่าวต่อว่า และคนที่สองล่ะ ใกล้เทียนเจียวไพล่มือทั้งสองไปด้านหลังแล้วกล่าวว่า คนที่สองจริงๆแล้วเจ้าเองก็รู้จักนางคือฉีเฟยอี้ พรรคเหลียงอี้ฟูมฟักนางตั้งแต่ตอนที่นางยังไม่ทันเกิดก็ได้ทุ่มเทกับตระกูลฉีไปมากได้นำสำนึกกระบี่สายหนึ่งใส่ลงไปในร่างนางเพราะอย่างนี้เมื่อนางถือกำเนิดขึ้นได้มีขั้นกระบี่อยู่ในขั้นกระบี่ใจลูกกัน มีข้อได้เปรียบอย่างนี้รวมกับที่พรรคเหลียงอี้และตระกูลฉีทุ่มเทให้นางแล้วตามหลักการฝึกฝนกระบี่ของนางควรจะสูงส่งกว่านี้ถึงจะถูก แต่กลับคิดไม่ถึงว่าจนถึงตอนนี้นางก็ยังไม่สามารถฝึกฝนกระบี่ที่หนึ่งไปถึงขั้นที่สิบระดับสูงสุดได้ ให้นางเป็นตัวแทนพรรคเหลียงอี้ไปร่วมงานประชุมวิจารณ์กระบี่ไม่ใช่ให้คนอื่นได้หัวเราะเยาะพรรคเหลียงอี้หรือ จางลั่วเฉินขมวดคิ้วจากที่เข้าใจฉีเฟยอี้มาคนคนนี้มีพรสวรรค์ไม่ต่ำทราม หากว่าพรรคเหลียงอี้ทุ่มเทให้กับนางอย่างนั้นจริงๆนางก็ไม่ควรจะได้เท่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ฉีเฟยวี่ไม่คล้ายกับคนธรรมดา แน่นอนว่าฉีเฟยวี่ก็ไม่ธรรมดาอายุยังน้อยก็ไปถึงขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่แปดของขั้นมังกรมัจฉาได้แล้ว และยังสามารถฝึกฝนกระบี่ที่หนึ่งไปถึงขั้นที่แปดได้ถือว่ายอดเยี่ยมมาก บางทีทุกคนอาจจะหวังกับนางสูงเกินไปถึงได้ดูแตกต่างไป จางลั่วเฉินกล่าว ไม่ใช่ยังมีใกล้เทียนเจียวอัจฉริยะอีกคนเลย นางถูกยกว่าเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของพรรคหลิงอี้ หากว่านางลงมือก็น่าจะสามารถปกป้องตึกกระบี่เอาไว้ได้นะ ใกล้เทียนเจียวยิ้มแล้วกล่าวว่า นางไม่ได้ ถึงแม้ว่านางจะฝึกฝนกระบี่ที่หนึ่งไปถึงขั้นที่สิบอันดับสูงสุดแล้วแต่ว่านั่นถึงขีดจำกัดของนางแล้วไปเทียบกับคนทรยศคนนั้นก็ยังต่างกันอยู่ และยังมีกระบี่ยิ่งยุทธจากทั้งแผ่นดินอีกพรสวรรค์ของใกล้เทียนเจียวไม่ใช่ด้านกระบี่หากว่าเทียบด้านหมัดหรือฝ่ามือเกรงว่าครึ่งเซียนธรรมดาธรรมดายังต้องถูกนางทำให้ถอยไปเลย จางลั่วเฉินมองไปที่ใกล้เทียนเจียวและยิ้มพลางกล่าวว่า ต่อให้พวกเขาทั้งสามไม่ไหวไม่ใช่ว่ายังมีเจ้าเหรอ ข้าเหรอ ทันใดนั้นใกล้เทียนเจียวก็มีท่าทีคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้ม จางลั่วเฉินกล่าว หากว่าข้าเดาไม่ผิดเจ้าเองก็ฝึกฝนกระบี่ที่หนึ่งไปถึงขั้นที่สิบระดับสูงสุดแล้วนี่ ใกล้เทียนเจียวหมุนตัวและเดินไปทางแท่นบูชายัญตรงกลางนางปิดบังอารมณ์บนหน้าแล้วกล่าวว่า วิถีกระบี่ของข้ามีจุดอ่อนใหญ่มากอยู่หากเข้าร่วมประลองก็มีแต่แพ้อย่างหมดท่า งานประชุมกระบี่ครั้งนี้พรรคเหล่งอี้อยู่ในสถานการณ์ที่คับขันมาก มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่บางทีอาจจะยังมีพอมีความหวัง ข้าเหรอ จางลั่วเฉินยิ้มแล้วกล่าวว่า ท่านจะมองข้าดีไปหน่อยไหม ไม่ว่าข้าจะมองเจ้าดีหรือไม่ตอนนี้เจ้าก็คืออัจฉริยะด้านกระบี่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในบรรดาคนหนุ่มสาวยุคนี้ของพรรคเหล่งอี้ ถึงแม้ว่าเจ้าจะปรากฏตัวออกมาช้าเกินไปแต่ว่าพรรคเหล่งอี้ทุ่มเทให้เจ้าจากความสามารถในการทำความเข้าใจของเจ้าไม่กี่เดือนต่อจากนี้เจ้าจะต้องก้าวหน้าไปอีกมากแน่ ใกล้เทียนเจียวหยุดเท้าลงและหมุนตัวจ้องมาที่ร่างของจางลั่วเฉินแล้วกล่าวว่า ในฐานะศิษย์ของพรรคเหล่งอี้หรือว่าเจ้าจะไม่คิดทำอะไรเพื่อพรรคบ้างเหรอ จางลั่วเฉินไม่ได้อคติกับงานประชุมวิจารณ์กระบี่และเขาเองก็ได้รับประโยชน์จากพรรคเหล่งอี้มามากหากว่าทำอะไรให้พรรคเหล่งอี้ได้เขาก็ไม่มีทางปฏิเสธแน่บางทีอาจจะเพราะว่าจักรพรรดิหมิงเคยเป็นศิษย์ของพรรคเหล่งอี้มาก่อนดังนั้นจางลั่วเฉินจึงมีความรู้สึกกับพรรคเหล่งอี้ราวกับเป็นพวกเดียวกัน จางลั่วเฉินไม่ได้รีบตอบตกลงแต่กล่าวว่า รอให้การประลองกระบี่สิ้นสุดลงแล้วค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สาย ใกล้เทียนเจียวกล่าวอย่างไม่แยแสว่า ในเมื่อเจ้าเข้าไปถึงสิบอันดับแรกของขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่แปดของขั้นมกรมัชชาได้แล้วการประลองจัดอันดับก็ไม่ต้องไปเข้าร่วมแล้ว เจ้าทุ่มเทฝึกฝนวิถีกระบี่ต่างหากถึงจะเป็นเรื่องหลัก งานประลองจัดอันดับที่ว่าต่อให้เจ้าได้ที่หนึ่งมานอกจากจะมีชื่อเสียงขึ้นมาบ้างแล้วยังจะมีประโยชน์อะไรอีก หากว่าเจ้าอยากจะมีชื่อเสียงไปทั้งแผ่นดินจริงๆยังมีอะไรจะมากไปกว่าการมีหน้ามีตาในงานประชุมวิจารณ์กระบี่อีกล่ะ คิดดูปีนั้นจักรพรรดิกระบี่เองก็มีชื่อเสียงในงานประชุมวิจารณ์กระบี่หรือว่าเจ้าไม่อยากจะเป็นจักรพรรดิกระบี่คนที่สองล่ะ จางลั่วเฉินกล่าว ที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผลนะ หากว่าเจ้าตัดสินใจแล้วตอนนี้ข้าจะพาเจ้าไปหาเซียนกระบี่จ้างเยี่ยหลายเดือนต่อไปนี้เซียนกระบี่จ้างเยี่ยและผู้ถือกระบี่ทั้งเก้าจะเป็นผู้ดูแลเจ้า ทรัพยากรทั้งพรรคเหลียงอี้เจ้าสามารถใช้ได้ตามสบาย ใกล้เทียนเจียวกล่าว แววตาของจางลั่วเฉินจ้องไปยังแท่นบูชายัญตรงกลางนั้นและแสดงท่าทีครุ่นคิดออกมาพลางกล่าวว่า นั่นหมายความว่า ขอแค่ข้าตอบตกลงหลายเดือนต่อไปนี้ก็ได้แต่ต้องอยู่บนยอดเขาลูกที่สามของเขาเทพโบราณนี้และสามารถเข้าออกตึกกระบี่รวมถึงอ่านคัมภีร์เพลงกระบี่นั้นได้ตลอดเหรอ แน่นอน ใกล้เทียนเจียวกล่าวต่อให้เป็นคัมภีร์กระบี่ไร้อักษรเจ้าก็ยังสามารถอ่านได้จะต้องคิดให้ดีการปฏิบัติอย่างนี้ไม่ใช่จะมีมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ